สวัสดีท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้เดี๋ยว มาดูรถอัดน้องสายัญครับ วันนี้ เมื่อคืนนี้ก็พากันเช็คระบบกันจน ค่ำเลยทีเดียวนะครับผม วันนี้น่าจะ ทำงานได้เต็มที่ครับ เห็นว่าน้องทำการทดสอบดูแล้วนะครับผมว่า ระบบอัดเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพามาดูครับผม สายัญ เช็คระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่เอารถไป ทดลองอัด ปัญหาของเขาคือชุดฉากนะครับมัน มันห่างกันนะครับเลยเสริม เสริมมา ล็อกละตัวล็อกละตัวนะครับให้มัน ใกล้ๆกันนะครับจะได้ ให้ฟางมัน ไม่ย้อนกลับนะครับ เอฟ ซี แนะนำมานะครับผมบอกว่างั้น <laughs> จะได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลยังไงก็เดี๋ยวทดลอง ลงพื้นที่จริงนะครับ ตอนนี้น้องก็แก้ไขแล้วนะครับ เสริมเหล็กฉากขึ้นมานะครับ ให้ติดกันให้มากขึ้น แล้วก็ ชุดคอเดิมนี่เป็นเป็นชุดเพลาลอยนะครับผม จะไม่จะไม่เป็นเพลาที่ยึด มีตัว ตุ๊กตายึดนะครับแต่ก่อนจะลอยเอานะครับเวลายืดลงมันก็ห่าง เวลายืดขึ้นมันก็ติดชิด ทีนี้มันเป็นปัญหาคือฟาง มันไม่ถึงตัวลูกฟักเข้าตู้นะครับ สายัญเลยตัดสินใจเลยตัด ตัดตัวนี้ขยับเข้ามา ให้อยู่ชิดกับตัวลูกฟักเข้าตู้นี่ประมาณ เอ่อ สี่ห้าเซนนะ ให้ให้ใกล้ที่สุดนะครับไม่ใกล้ที่สุด แล้วก็ย้าย ตัวระบบยิงลมแต่ก่อนตัวชุดยิงลมก็จะอยู่จุดตรงนี้นะครับ ทีนี้ย้ายมาไว้จุดนี้แล้วดูแล้วก็ โอเคแล้วครับโอเค ตัว ชุดยิงลมเนี่ยจะเป็นชุดตัว สับปากนะครับสับปากเกลียวฟาง นะเข้าตู้ ที่มีปัญหาในการทดสอบช่วงแรกก็ มีปัญหาแค่จุดนี้แหละครับ ฟางมันย้อนแล้วฟางมันไม่เข้าชุดลูกฟักนะครับ เกิดจากมันห่างกันแล้วก็ ตัวเหล็กฉากนะมันน้อยนะครับผม พอทำตัวนี้เสร็จ เมื่อตอนเย็นว่าจะทดลองกัน
น้ำมันกระจายเลย
น้ำมันกระจาย มอเตอร์ ขึ้นตู้
สตาร์ทปั๊บกระจายเลย
ฮะ
สตาร์ทเครื่องปั๊บกระจายเลยนั่น
อืม ตัวหน้าแป้น ยึดประกับ เกือกม้า ของตัวมอเตอร์ของตัวนี้นะครับ แตก <laughs> แต่ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ทดลองเมื่อเย็น เอา แก้ปัญหายังไงแก้แล้วแก้อีกเอามาอยู่แตกอีก
แค่สามนาทีอ่ะ
ไปเอา ไอ้มอเตอร์มาใหม่อีกใช่ไหม เอามาใส่ แล้วทีนี้เป็นไง มอเตอร์ใหม่ใช้ไม่ได้อีก
ใช่ไหมแต่อีก
แตกอีกแตกตรงไหน
มันรั่วนิดหนึ่ง
มันรั่ว อ๋อ ทีนี้ทีนี้ทำไมเอาตัวเก่า เปลี่ยนตูดใหม่ใช่ไหม ไอเอา เอาตูด ตัวนี่นะครับ ตัวตูดของปั๊มตัวเก่าใช่ไหมปั๊มใหม่ใช่ไหม มาเปลี่ยนใส่ มาเปลี่ยนใส่เพราะว่าตัวนี้มันยังมันยังใช้ได้ครับตัว ตัวหน้าเป็นตัวนี้มันยังไม่ รั่วมันยึดได้ ก็เปลี่ยนสายันซ่อมมอเตอร์ในถอดออกเลย เอามอเตอร์ตัวเดิมนี่แหละ แล้วตอนนี้โอเคยัง โอเคแล้ว ทีนี้ก็โอเคแล้วพร้อมออกงาน เหลืออย่างเดียวใช่ไหม เทรลเลอร์ยังไม่เสร็จ อืม ตอนนี้พร้อมใช้งานแล้วแล้วลองอัดดูเมื่อเย็นเป็นไงบ้าง
ก็ ดีอยู่
ไม่ย้อนย้อนเยอะไหม
ย้อนนิดหนึ่ง
ย้อนนิดหน่อยแต่ว่าก็เข้าเข้าไหม
เข้าอยู่
อัดได้นะ อ๋อ สอบถาม น้องชายเขาว่าแล้วว่าใช้ได้ <laughs> เดี๋ยวก็ไปซ่อมเทรลเลอร์ก่อน เดี๋ยวเทรลเลอร์เสร็จมาก็ย้ายไปเลยเนาะ
ครับ
ย้ายไปโรงงานเลยครับผม แหม เทรลเลอร์นี่สายันสงสัยจะใส่เกียร์อยู่มั้ง
โซเลอร์ไม่ติดก็จ้างเขาแต่
จะไปช่วงบ่ายใช่ไหม เอาไปช่วงบ่ายครับผม ช่วงบ่ายเจอกันครับผม ช่วงเช้าก็มารายงาน ความคืบหน้าของรถอัดฟางน้องสายันนะครับ เอามาฝาก เอฟ ซี ที่ติดตามครับผม ตอนนี้ระบบก็เริ่มจะลงตัวแล้วนะครับเดี๋ยว ไปชม ทดลอง หน้างานจริงครั้งที่สองนะครับ ว่าจะ สุดจัดปลัดบอกไหม อ่ะ ติดตามครับผมติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานของน้องสายัญด้วยครับผม ฝีมือจากมันสมองของน้องล้วนๆเลยนะครับ ทำได้ขนาดนี้นี่ ไม่มีการ แก้ไขนี่เป็นไปไม่ได้ครับผม ของพวกนี้มันต้องเอามาแก้ไขนะครับ รถใหม่เนี่ยยังออกมาเนี่ยยังยังยังต้อง ทดลองนะ ยังเกี่ยวไม่ได้ก็มีนะ ขนาดรถจากอู่ที่เขามีคุณภาพนะ พอมาเกี่ยวเกี่ยวไม่ได้ก็ต้องกลับไปซ่อมใหม่ครับผมรถอัดฟางก็เหมือนกันนะ ทำได้ขนาดนี้ผมยอมรับเลยว่าน้องเก่งจริงๆแล้วก็ทำไม่เหมือนใครด้วยครับผมอาจจะเป็นรถอัดฟางก็จริงครับ ที่อื่นก็มีทำนะแต่ว่า น้องนี่ ทำขึ้นมานี่คิดแบบเอง จุดวางเครื่องวางปั๊มวาง กระจังหน้าวางชุดคนขับวาง ระบบ ควบคุมอะไรนี่ คือไม่ได้ก๊อปใครมาเลยนะครับ เพียงแต่ว่าระบบช่วงล่าง พวกชุดตู้อัดชุดอะไรเนี่ยมันมันเป็น standard ของมันนะครับแต่ว่าวางพวกปั๊มพวกอะไรเนี่ยน้องออกแบบเองนะครับ ถือว่าเป็นต้นแบบจริงๆเป็นรถต้นแบบ ถ้าตัวนี้ได้แล้วขั้นต่อไปก็ง่ายครับผมมันจับจุดได้แล้วนะครับ เพราะนั้นแล้วนี่ถือว่าการที่น้องทำแล้วรถมีแก้ไขมีอะไรบางคนคือสบประมาทน้องไว้เลยว่า ไม่ได้ผล บ้าง บอกให้เอาไปเผาบ้าง บอกว่า ไม่ได้ราคาบ้าง แบบนี้ก็โอ้ผมเห็นบางทีผมก็ เสียใจนะครับผม <coughs> แต่ก็ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังให้กำลังใจอยู่ครับผมส่วนใครที่ สบประมาทน้องไว้นะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับผม ทุกคนก็มีความคิดของตัวเองนะครับ ใคร จะว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ความตั้งใจของน้องก็คือรถอัดฟางครับผมจะต้องทำให้มันสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีครับ ถ้าไปลองเกี่ยวครั้งที่สองต้องมีแก้ไขอีกก็ต้องกลับมาแก้ไขอีกจนทำงานได้ครับผม ภารกิจของพวกเราไม่มีล้มเลิกแน่นอนนะครับยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยครับผมใช่ไหม จันคิว
เมื่อคืนลองสามรอบเลย
ลองสามรอบได้กี่ก้อน
ได้ไม่กี่ก้อนเลย
ก็มันต้องใช้ฟางเยอะเนาะ ลองสามรอบเลยพอใจไหม พอใจไหม
หัวใจ
พอใจอยู่เนาะ เอาเราก็ยังไม่ได้เห็นนะเดี๋ยวคลิปหน้าเรา จะตามน้องสายันไปครับผมคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ด้วยครับขอบคุณมากครับ